ตู่และแล้วไว้ที่สวัสดีค่ะ มื่อนี้เขาก็มาตามตีเต้าพี่เต้านอกต้าวหยองท๊อปนรากรเต้าอัพสิบพากันไปใส่ละหนู ที่แน่ๆยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของน้องต้าวหยองนะคะทำพิธีไปก่อน เสร็จแล้วสิมีพิธีฉลองกับ พี พี เอฟ ซี หลังจากปิดฤดูกาลก็ติดตามกันนะคะ แล้วก็สิมีผลงานของเพชรแท้มาให้ทุกคนได้ชมตอนท้ายคลิปว่า โอ้โห เวลาน้องต้าวหยองขึ้นบนเวทีนี่มันออร่าขนาดใดนะคะ
ไอท็อปตัวจริงบ่ครับ
เนาะ ครับผม
น้องต้าวหยองตัวจริงบ่ครับ
ตัวเตี้ยครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับโอ้ย
ไม่ได้ครับเอออันนี้ อันนี้ถ่ายไม่ได้จริงๆนะครับผม
โอ้ย พี่ติดตามมาดนมากเลยค่ะ
เออไม่เออไม่ไม่อนุญาตให้พูดนะครับผม
พี่อันอยากอัน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อยากถ่ายรูปกับอัน
เออ เชิญด้านนอกก่อนนะครับผม
<laughs> โอ้โห โอ
ไอ้อันนี้ผู้ติดตามไงครับไม่ผู้ติดตามครับใช่ครับ
ผู้ติดตามครับ ผู้ติดตามในไหนครับ
ไอ้อะไรครับ
โอ้
ผู้ติดตามจริง จากติดตามเป็นจะจะตามติดกันแล้วตอนนี้ครับ
ตามติดตัวติดกัน
หรอโอ้เกม
ป่วนเซเว่นมาก ไออัพตัวจริงบ่ครับ
เอาเลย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 
ไอเจมตัวจริงบ่ครับ
บอครับตัวปลอมครับผมชื่อเต้ยครับ
อ๋อบอบอแมนติตัวปลอมบ่ ไอแต้วตัวจริงบ่ครับ
No no no
ขออนุญาตนะครับผมอันนี้ถ่ายไม่ได้จริงๆนะครับขออนุญาตนะครับ
โอ้ย โอเคครับครับ
อ่ะจริงๆครับ
ครับครับ
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพลงร้องเพลงสีไอ้ก็ฝากฮักน้องฝากไม้เตเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามา ผมไปแท่ผู้กาได้ว่างทาคือคนรวยคนบ่สวยอย่ามามองระบะพ้องจนขาดผมไปแท่เป็นคู่มันของน้องอีฟ้าพ่อกับแม่ได้หมายมันผมกับน้องอีฟ้าตั้งแต่ผมยังน้อยอยู่ซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่ก็ได้ล้มหายตายจากไปไปแล้วทิ้งไว้แต่มรดกตกทอดให้บักหลายเลยเว้ย แต่ว่าผมก็เป็นคนมักกินมักเที่ยวกินไปกินมาเล่นไปเล่นมาเงินเบิด จากเป็นเอาไปซื้ออีหยังจนว่าเงินเบิด หรือว่ามันจะเป็นย้อนมัว คบหมู่ก็มีแต่หมู่สัวสัว
อ้าวลูกพี่ สัวๆน่ะลูกพี่จะหันมาทางพวกผมมีหยังครับลูกพี่ซุ่มสัวๆน่ะพุ่นซุ่มผานลูกพี่อ่ะซุ่มบักนนบักเจ๋งเป้งพุ่นน่ะลูกพี่
อาบเอ้ยว่าแบบนี้มันก็ว่าแบบหมาหมาเถอะละเว้ย
มึงแหละมาน่ะล่ะ
คำว่าซวงก็ยกให้มึงทีหนึ่งบักต่อโชค
มึงแหละ
บัก นั่นก็คือกันแล้วก็บักโดก็คือกันซัวหมดรวมรวมนี่พวกสูสามคนน่ะโคตรซัว
คนมักเมาเศร้าก็เมาแรงก็เมาแม่นไผสีเว้าคอยก็บ่มีสนมักไผมักมันบ่คือกันดอกคนเมื่อหนึ่งสารวนก็นับตั้งแต่เรื่องเมามาสุมเฮาเมาแล้วก็ฟ้อนถึงอยู่ถึงย้อนมาฟ้อนใส่เสียงลำมีงานบ่อนใดเฮาก็ไปประจำสู้แต่เสาคำเอาให้นำ หัวใจ สาวคนใดบ่สนใจก็สร้างเปิ้นบ่อยากย่างตามถนนคนเมาบ่ว่าอันใดบ่ใดก็บ่เอาขอให้อายได้เมาก็เท่านั้นละเป็นพอ คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเราตั้งก็ซอก็พอใจแล้วเนาะแล้วคอยมันคนละมา เมา คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเราตั้งก็ซอก็พอใจแล้วเนาะแล้วคอยมันคนละมา เมา คนมักเมาเศร้าก็เมาแลงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเราตั้งก็ซอก็พอใจแล้วเนาะแล้วคอยมันคนละมา เมา
อ่ามวนกันต่อพี่น้องกับน้องอัฟธนากร มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง เชื่อ
ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าถูกเศร้าแรงเรามาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าถูกเศร้าแรงมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทั้งลูกลัง ฝุ่นก็เกิดกันจับตัวจนหัวแดงปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแสงผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยตรีมีดาวจบในร้อยหมัดหมาดหมาดไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเธอ
น้ำตากูหน่อยน้ำตากูหน่อยย้อยยดยนอยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามังเมินอยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
ขอบคุณน้องนนท์ขอบคุณน้องน็อตด้วยนะครับ
เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยตีมีดาวจบในร้อยมัดมาดมาดไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเทิน น้ำตากูหน่อยน้ำตากูหน่อยย้อยยดยนอยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามังเมินอยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ขอบคุณครับ
ฝากพระเอกต่อโชคสิริชัยครับจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ขอบคุณพี่ทิวาด้วยนะครับผมขอบคุณน้องนนท์น้องน็อตด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆจากอีสานนครศรีด้วยนะครับ ดีใจที่จะได้รับจดหมายเขียนจากอายเบาไทยถึงสาวฝากไปก็เพื่อห่างยาวความจะไม่มาคิดหอดคือเก่าคิดหอดแต่เจ้าจากผู้เบาฝั่งไทย เชื่อ งานไหวพระธาตุพนมสองเฮาเดินชมจนหักหล่นอิ่มใจจากมันนั่นละคิดหอดบ่อไว้แต่ถ้าฝันอย่าไปยุกไกลๆยานเดียานใจจะลืมอายสาวลาว เชื่อ ลมวอยวอยยืนใจลอยคือทอดผู้สาวเบิ่งลำโขงคนคงไหลลงบ่อเศร้าอย่าคือหัวใจของเจ้าอย่าไปคือละหัวใจของเจ้าไปมักเป่าเล่าแล้วเจ้าลืมมาเอาไทย เชอะชา ไอ้นี่บอกให้มีใจสองอยากจัดงานกินดอกของสองฝั่งลาวไทยนำโค้งหรือสิมาขวางใจแต่จะได้ละเพียงลาวกับไทยมีความหมายสิกันใจสองเอาพอมีความหมายสิกันใจสอง เชอะ ชา โอ้ยวอยยืนใจลอยคือทอดผู้สาวเบิ่งลำโค้งคนคงไหลลงบ่อเศร้าอย่าคือหัวใจของเจ้าอย่าไปคือละหัวใจของเจ้าไปมักเป่าเล่าแล้วเจ้าลืมเป่าไทย เชอะ ไอ้นี่บอกให้มีใจสองอยากจัดงานกินดอกของสองฝั่งลาวไทยนำโค้งหรือสิมาขวางใจแต่จะได้ละเพียงเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเอาบ่มีความหมายสิกันใจสอง ขอบคุณร้านตำตุ๊ปุด้วยนะครับ เชื่อ
อวิชชาพายงอนทอนเติมจะเริ่มผิดให้มืดบนกระวนกิจแต่สัวสาบามเมอ แม่นไผเลือไผเว้าคนมีค่าคือโตเฮา ไผมาเว้าเฮาบ่สวง สีน้ำมังเอลาลวงเอาชีวะให้สวงสิ้นมันคงดินบ่เถื่อมอง ไปในของบ่ถูกต้อง มันเป็นปองบ่หวนกลับทำความเลวสารพัดแต่หมู่คนบ่มีหู มาคิดดูไปทางหน้าเงินเป็นล้านสิคอยหามันสิพาเฮายิ่งใหญ่ ใช้คำบินลูกค้าไม่คันเป็นไปคือดังเว้า คงได้เฝ้า ว่านังมูล เฮ้ อคนมันโก ผมเพชรแท้ เป็นคู่มันของน้องอีฟ้าพ่อกับแม่ได้หมายมันผมกับน้องอีฟ้าตั้งแต่ผมยังน้อยอยู่ซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่ก็ได้ล้มหายตายจากไปไปแล้วทิ้งไว้แต่มรดกตกทอดให้บักหลายเลยเว้ย แต่ว่าผมก็เป็นคนมักกินมักเที่ยวกินไปกินมาเล่นไปเล่นมาเงินเบิด จังมันเอาไปซื้ออย่างจะว่าเงินเบิด หรือว่า มันจะเป็นยอดโมวะ
เอา
คบโมกับมิตรโมสัวสัว
เอา
เอา ลูกพี่สัวๆจะหันมาทางนี้หยังสัวๆกับซุ่มบักร่นบักเจียงเป้งบักเจมมือตัวทางผุนตัว
มาสัวคัก
ซุมมันสัวกว่านี่ลูกพี่
โอ้ย ต่อเอ้ยความซัวนี่กว่ามึงน่ะยกให้ที่หนึ่งเลย
มึงละนน
มึงสัว
บักอัพกะซัว
มึง มึงสัวกว่า
บักโนกะซัวมึงกะซัวซัว
มึงละ มึงละตัวมึงละตัว
ซัว
โอ้ย อีเทียงกันได้ยังเอานี่ อีสัวทั้งเบิดเนี่ยตัว
เอาลูกพี่เลยครับผ้าซัวน่ะ
กูนี่ละพระส่วน มันซอยกูคิดกว่านี้ว่ากูเทสจังใดนี่ เงินกับบ่มีซ้ำมันไม่ติดหนี้อีกนี่ไหม
เอาลูกพี่สิไปยากหยัง ลูกพี่ก็ต้องเฝ้าแต่งงานกับน้องอิงฟ้าให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้นั่งครอบครองสมบัติมรดกดีลูกพี่
แม่นละลูกพี่
เออแต่ว่าที่อยู่อย่างเดียววะลูกพี่ น้องอิงฟ้าน่ะยังไม่กลับมาจากต่างประเทศเลยได้ลูกพี่ อ้าว
มึงหัวยังเดี๋ยวนี้บักนุ่น
เป็นอย่างอีก
ลูกพี่
ดีใจยัง
ลูกพี่บ่รู้หรอกว่าพวกผมสามคนไปรู้เรื่องมาหมดแล้ว
เรื่องยังวะ
รู้บ่ว่าตอนนี้สาวอิงฟ้าน่ะกลับมาจากต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปหัวไซแล้ว
ลูกพี่รู้ว่าสาวอิงฟ้าน่ะสวยงดงามเสลือเกิน บ่เสียบ่นี่เบิ้งรูปได้เขาเป็นไว้ทายมาโดยตรงได้ลูกพี่เห็นบ่เว้ย
ตัวจริงอยู่ที่นน
ปาด
ตัวจริงเสียงจริง
เอาฟองมาเบิ่ง
อู้
ผู้บักงามแหม่
เอา แล้วเจ้าหูอยู่บ่ว่าน้องอิงฟ้าหนีไปใส่ไหลนน
ต่อเอ้ยคือตอนนี้น้องอิงฟ้าพิษกันกับพ่อท้องอิน ได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวอยู่ที่เมืองนครพนมตอนนี้กำลังเทศกาลหนาเที่ยวนครพนมเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องพาลูกพี่เขาไปตามตัวอิงฟ้าเว้ย
นครพนม
กูอยู่บ่เป็นแล้วตอนนี้พากูไปในนู้น
ลูก ลูกพี่บ่ต้องห่วงไปแล้วเฝ้าเฮ็ดคุณงามความดีเดี๋ยวพ่อกระจับอิงฟ้าแต่งลูกพี่เป็น
ไปเลยลูกพี่จะได้
ไป
เขาจะได้มีเงินใส่แล้วลูกพี่ไปเลยไปเลย
เฝ้าเดินทางลูกพี่เดี๋ยวอิงฟ้ามันสิหนีไปมีผู้ใหม่ซะก่อน ขอเสียงทีมงานมมสหน่อยเร็ ฝากพระเอกหนุ่มหน่อยต่อโชคสิริชัยครับ
เหลือใจลายเด้ ฮักมาเพย้อนลงเกน้อยเขายังเด็กแก้มเขาปล่อยลอยเห็นเกน้อยพ่ออยากยับใส่ ยอมให้เขาต้มคารมเขาวางสถานหัวใจ บัดสุดท้ายแล้วเป็นจังได้เขาเหยียบหัวใจ นั่งให้ วอนวอน
ขอเสียงเกน้อยเมืองมหาสารคามหน่อยเร็ว จากพระเอกหนุ่มขวัญใจเก๋น้อยครับต่อโชคสิริชัย
ว่าไปทั่วอีกแล้ว
ทุ่มสุดพลัง
ยอมให้เขาตัวจังเป็นสัวแต่นอเฮานี่เห็นเขาหน้าตาดีอยู่หน้าเวทีหมอลำมือนั่นขอขอเงินสื่อเราตัวผู้เฒ่าโจกให้แบงค์พันจึงเกิดความสำคัญคิดว่าเขามักเจ้าของลายมันเป็นจังใดอุกใจแทนอเฮานี่คนจนแก้วหน้าเวทีแต่วันนี้เขามีผู้หมายรุ่นข่าวเดียวกันความสัมพันธ์เข้ามาตั้งไกลเกินสถานะเฟซบุ๊กทางใจสมกันลายนั่งให้นั่ง เจ้าเชื่อ บ่อยากเป่าต้องเขาไปเห็นอยู่หน้าเฟซบุ๊กบ่อยากเป่าต้องเขาไปเห็นอยู่หน้าเฟซบุ๊กคนหัวลุกเขาตัวต้มข่อยเก๋หน่อยคักลายทุ่มเทให้เป็นหมื่นเป็นแสนได้บายแขนกับพ่อมีแห้งคนละนอโตข่อยพ่อได้ต้อยได้ลุ่มเขาเนี่ยเขาบ่แก้ผู้สับสมน้ำหน้าบ่ใจ เขาหลายโง่หลายบ่เบิ่งเจ้าของเขาเป็นรุ่นน้องโตเจ้าของตั้งว่าหลายปีลงล้มเด็กน้อยพ่ออยากปล่อยหัวใจเอานี่เป็นอย่างคือตัวต้มพีต้มปีลีเหยียบใจเกเขานั่งเหงาหรือตนเดซาเจ้าของเกน้อยรุ่นน้องจ้องหองมาตัวให้ต้มจนทุกจนแปนใส่เวทเมิดให้เป็นภูมิปานผ่านสมรภูมิพันกลุ่มหัวใจ ไหลเอา เลือใจให้เกรุ่นน้องเลือใจให้เกรุ่นน้องมาจังหวะละมาตัวต้มพีความอดทนหมดแล้วเทื่อนี้เทื่อนี้ว่าเทื่อนี้เทื่อนี้บ่มีได้ว่าสิลืมน้ำตาซึมแท่นอเกเท่าสู่ยาเท่าเด้อซุ่มเก๋น้อยที่ได้นั่งไว้คือฉันนี่ คือฉัน นี่ โอ้ยเหลือใจเด้ว่า อ้าวพี่น้องขอฝากพระเอกหนุ่มน้อยจากคนน้องเจ๋งเป้งครับ
โอมคาถาใช้สาธุเด้อขอกังอมบทคาถาน้ำปอกอมบารานิทองน้ำปอกเงินจริงเดียนปานันเจ้าเบิ้งฟังแล้วแต่นี้เจ้าที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้ติดมิตรกันทุกตอนหัวพรให้เขากลับบ้านบางนอนแต่ก็จากจรไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเพียงผู้องค์ทอดทิ้งคงค่าอยู่กรุงเลื่อมท้องทุ่งนาก็ยิงน้ำตาอยู่หลังอย่างนี้เจ้าที่เจ้าพ่อไม่ยีสักใจตามคนรักให้กลับมาเร็วไวเจ้าเถิดเจ้าพ่อพระหลานใจลูกนอนเราให้จงฟังในเจียวนั่งและเจียวบ่เคยเดี๋ยวนะมองมีแต่จ้องมาพอนั่งแต่เจียวบ่เคยเดี๋ยวแล้วมองมีแต่จ้องมาพอรอแต่วันจากบ้านนั่นแล้วแต่คอยทุกมาน้อยให้เปรียบใจพวกเขาก็ยังเบาบางไปเพราะต่างสร้างอะไรใครนอกใครเขาเอ่ยเขาบ้านเหมือนอะไรน้องตาหัวมาเสลยใจเหวยมันจำมันจอกว่าเจ้าพ่อจงบอกให้เขาเกิดมาน้าของใหม่แล้วว่าพี่คนไทยเขาตีอื่นว่ามาจะกลับมาพี่ปืนก็เลยมาตัวเขาก้มกับเจ้าองค์พ่อไม่สักวันไปลากเงินนิ่งเมื่อน้ำเออ มิ่งเมื่อน้ำเออขอบคุณพี่น็อตนภาแล้วก็พี่นนท์อีสานนครศรีด้วยนะคะ
ฝากพิเศษให้แก่พี่น้องชาวศิลปกรรมศาสตร์ของมมสครับ ขอเสียงเด็กศิลปกรรมศาสตร์หน่อยเร็ว จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ชีวิตเราเศร้าระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเงียบหายเมียเคยรักของพี่มากับกายสุดเสียดายแม่ช่อชะบาภัยใจเอ๋ยใจใจเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าและจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่จะเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุอาระเบียเหลือใจเด้เมียตกเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้ใส่พอได้ส่งมาบอกแล้วนะบอกให้ใจเป็นทางนางสักเอาใจมาจ่ายเงินให้เขาใส่ เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียพี่แม่นิลีตีน้องเมียอายสร้างเป็นใจโลดเต้นพันเบาเลี้ยงเมียมาสักว่าตายซ้ำสา นอหากิน ผู้หญิงเออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
พิเศษให้กับธีรยาเจียงคำนะครับ
ขอบคุณพี่ชานนท์เครื่องเพชรด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเงือดหายเมียเคยรักของพี่มากับกายสุดเสียดายแม่ช่อชะบาภัยใจเอ่ยใจใจเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนชื่อเราจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่จะเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปสาวอาลาเบีเหลือใจเด้เมียตกเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้ใส่พอได้ส่งมา บอกแล้วนะบอกให้ใจเป็นทางนางสั่งเอาชายมาจ่ายเงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียพี่แม่นิลีตีนอเมียอายสั่งไปเอ็นใจโลดเต้นขันเบาเลี้ยงเมียมาสั่งว่าตายซ้ำสา นอหากิน ผู้หญิงเออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ